ก็โอเคครับขอต้อนรับเข้าสู่ tgpl Play with You ครับ จะบ้าแล้วครับถุยครับคุณอีคือวัด แล้วก็ขอต้อนรับนะครับก็ เข้าสู่ tgpl Play with You ครับเกม League of Legends นะแจ๊ ก็อย่างที่เห็นครับผมก็ต้องมาเล่นเหมือนเดิมครับ เพราะอยากครับ ฝั่งผมครับก็มีนะคุณมีผมครับมีแม็กมีนูบมีทอยมัดครับมีแคนดี้ครับมีเดอะซีครับแล้วก็มีชื่อใครแกอ่านยากเนียลาชาโทเทปอะไรเนี่ยครับคุณเนียลาชาโทเทปเนี่ยเอาง่ายๆครับฝั่งสีม่วงครับ มีคุณ GS Sylvia ครับมี My Google มี Bishamon มีดูจาแล้วก็ In My Heart Flow ครับ นะ เมื่อกี้ เราต้องสู้ๆครับเราไม่อะไรมากครับ เกลียดมากมี ไม่อยากจะนึกภาพอะไรโชคจากของเราแม่นมาก เราก็ปาต่อไประเบิดเรามีเยอะระเบิดเรามีเยอะ แจกจ่ายระเบิดไป โหสวยครับมันทีมผมดีครับทีมผมดีครับตอนนี้ทีมผมเล่นอยู่ช่วยด้วยช่วยด้วย มาดิ สวัสดีครับคุณเซนิตก็สวัสดีด้วยครับ ก็สวัสดีครับเห็นแล้วก็ไม่เป็นไรครับเพิ่งตื่นก็ไม่เป็นไรดูกันได้วันนี้ก็อยู่ยาวๆเลย พักหนึ่งอะครับสักพักใหญ่ๆเลยอะ โชแกก็ถึงมากนะสำหรับผม อุ้ยโชแกลากไม่โดน แต่บ้าแล้วคุณเซนิตไม่ถึง อ่ะ6 โมงทุ่มนึงอะครับ ตอน6 โมงก็อาจจะเปลี่ยนเกมก็ได้ ดูอารมณ์ก่อน ดูก่อนว่าเปลี่ยนได้ไหมถ้าจะเปลี่ยนได้เราก็จะเปลี่ยนครับ อยู่ถึง3 ทุ่มผมไม่ต้องกลับบ้านกลับช่องแล้วกันเหรอครับคุณเซนิตครับ สงสารผมมั่งเถอะครับ สงสารผมนะครับ คืนนี้ผมก็ทำงานตรากตรำครับ ฝั่งเราไม่มีฮิวใช่ไหมเนี่ยกลับบ้านก็กลับไม่ได้ แล้วมีปลาของปลาหอก เดี๋ยวเราจะขอพิเดี๋ยวเราดูก่อนครับว่าเราจะ พอไหม รับ
First blood.
เก็บฮิวก่อน ก็เดี๋ยวอีกเกมหนึ่งเดี๋ยวเราปรึกษาทางพี่ๆที่ทำงานก่อนครับว่าเวลามันจะมีรายการต่อไหมอะไรไหมถ้าเกิดไม่มีเราก็จะ
Ally has been slain.
ผมรู้สึกว่าเราแย่ๆไม่รู้ครับ โอ้ยตายอยู่ในนี้เนี่ย เราก็ยังจะตายแหละไม่ตายแหละอยู่เนี่ย เก็บคิวก่อน สกอร์ตอนนี้ครับ6 นาทีครับเข้าสู่ ผมครับทีมผมครับทีมผม ทีมผมทีมผมแล้วทีมผมครับเรียบร้อยผมนำไปก่อนเลย ใช่ครับเราตะกี้ก็ เราอยากเล่นอ่ะ <laughs> คือด้วยความส่วนบุคคลครับเราก็เลยเล่นมาซะเลยครับ จริงครับก็อยากให้ผู้เล่นสนุกสนุกกันนะเราก็เลยลงมาเล่นเองครับ
An ally has been slain. An ally has been slain.
เฮ้ยไม่ตายอ่ะตัวเอง
You have slain an enemy.
ที่ฆ่าได้ด้วย ดูด้วยครับดูด้วยครับ เอาคุณอีกอ้าวสวัสดีครับมาช้า มาช้าอดเล่นกรี๊ดกรี๊ดเลย สวัสดีครับถึงผมจะหน้าตาไม่ดีแต่ผมก็จนนะมาอีกแล้วครับคุณเฮลมีพีนั่นเองเรารู้จำชื่อกันได้ละ มาช้าผมก็นะผมรอตั้งแต่4 โมงอ่ะวันนี้ผมรอตั้งแต่4 โมงอ่ะ เอางี้ผมรอนานมากอ่ะ ดีสวัสดีครับคุณแซดซอรี่นะก็ เริ่ม ขาประจำก็เริ่มมาครับเริ่มเรียนนะเราก็เข้าใจนะว่าเลิกเรียนแล้ว ว้าแล้วคุณเดนนี่ทำอะไรครับ4 โมงเพิ่งนอนเนี่ย เราว้ายเลยอ่ะแต่ว่าเตียกเลย4 โมงไปทำจะทำอะไรครับเนี่ยเพิ่งนอน
Ally has been slain.
อ่ะถ้าเกิดมีเดี๋ยวเราซาวเสียงถ้าเกิดมีคนเล่นเยอะเดี๋ยวเราต่ออีกให้เกมหนึ่งแถมให้คุณเฮลมีพีแล้วกัน เนื่องจากว่าคุณเฮลมีพีนี่ก็เล่นกับเรามานานมาก
Have been slain.
ตายเลย ตายเลยเราคุยปุ๊บเราตายเลย เดี๋ยวเราซาวเสียงก่อนว่าถ้าเกิดมีคนเล่นเดี๋ยวผมจะตัดอีกเกมนึงให้แล้วกันแต่ถ้าเกิด เสียงไม่พอเราก็ต่อวันพรุ่งนี้ครับ อันนี้เรื่องจริง ต่อให้ได้เราต่อเลยครับเราเป็นพวกลูกบ้าเยอะครับ ได้ครับ ไม่รู้ครับถามเขาเองครับเขาไล่ฆ่าผมเป็นผักเป็นปลาเลยครับ 2-3 เกมแล้วเนี่ย แกไม่ได้แบบ ไล่ฆ่าไม่สุดเกรงจงเกรงใจเลย ผมไม่เรื่อง แกหลบมาติดกันได้ยังไงเนี่ย โอ้โหแล้วโดนนะโดนนะแปดเดียว ไม่ตาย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 เขาไม่ตาย สวัสดีเอาคุณทีม ทำกับข้าวเสร็จแล้วล่ะครับเนี่ย
Enemy killing spree. Enemy rampage.
ได้ครับตาหน้าเล่นได้นะถ้าเกิดเรามีนะเราซาวเสียงก่อน ไม่ต้องมาบิ้วผมครับ ไม่ต้องมาบิ้วผมไม่ต้องมาบิ้วผม ผมเรื่อยๆเฉยๆนี่ไง เดี๋ยวเราซาวเสียงก่อน เราให้เล่นหรือเปล่าเราขอ เช็คเสียงของเราก่อนครับ ยูทูบบอกว่าอย่าเล่น เอ้ยพี่เมอร์เมดครับเอาไงดีพี่เวลาชนไหมพี่ถ้าเกิดเวลาไม่ชนเดี๋ยวผมจะได้จัดให้สักหนึ่งเกมครับพี่ คนเรียกร้องเยอะมากเลยพี่ โอ้โหโดนน้ำแข็งปาหน้า ผมไม่ได้ตัวแทนพี่ตูนผมไม่ได้แบบ อะไรขนาดนั้นผมก็แบบเฉยๆผมแค่อยากให้คนเล่นด้วย เกือบโดนหอกครับคุยไปภาพไปมันยากอย่างนี้นี่เองครับ เกือบโดนหอกไม่ คุยไปนี่ไปก็เกือบจะโดนหอกปลาหลังเอา ไม่ตายแกอีตาแบงค์ไม่ตายอีตาตองแบงค์ไม่ตายนะ โอ้ยรอดไปครับ โอเคเดี๋ยวเราฟังเสียงปุ๊บเดี๋ยวเรา จะบอกครับว่าเอาไงเล่นไม่เล่น เราก็อยากจะให้เล่นกันนะแต่ถ้าเกิดเวลาไม่พอจริงเราก็ต้องขอโทษด้วยแล้วโซน่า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 อยู่
Killing spree.
โซน่าติดสวยมากอ่ะติดที3 3 3ตอนนี้อ่ะพี่เมอร์เมดนะครับ ก็อยู่ครับเราถามเรื่องเวลาครับ เฉยๆว่าเวลาว่างไหมอะไรไหมถ้าเกิดเวลาว่างเราก็จะจัดให้เล่นกันนะ เขาขอได้ไหมเขาขอได้ไหมฮิวเนี่ย เก็บฮิวกูเป็นใครวะ
Shut down.
ใครฟ้า ใครฟ้าปลาหลังขาดเลย ไก่ฟ้าปลาตูหลังขาดเลย
An enemy dominated.
โอ้น้ำตาจะไหล โอ้ใคร ถามเลยว่าใคร หยอดตะกี้มันใคร เก็บฮิวมาแมบครับปลาเขาปลามาได้ โอ้โน เราก็เก่าไปเรื่อยครับเก่าไปเรื่อยครับ ทวิตเตอร์เฟสเอาเข้าไปละลายอย่างไวตัวทวิตเตอร์เฟส ไม่เอาเราไม่ GG ไม่ WP ครับเราจะสู้สุดใจกล้าครับ
An enemy has been slain.
แล้วเร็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 ว
Enemy rampage.
แล้วเขาก็ไม่ตายแล้วเขาก็ไม่ตายแล้วเรากำลังจะตายแล้วเรียบร้อยครับนี่ครับเป็นวิธีเก็บไปได้ แน่นอนนะ
Legendary.
รอตีครับรอตีกันโนโยยาว
You have been slain.
เราไปโดนอะไรตายวะเนี่ย เราก็ไม่ได้อยากจะ
An enemy has been slain.
ชื่นชมอะไรนักหรอกครับ <laughs> ไม่รู้สิ เขาจะเลี้ยงต้อยเราให้เราเสียอะไรกันมากขนาดนี้ ถามว่าอายไหมอายครับแต่มันก็ไม่เหลืออะไรที่จะเอาไม่เหลืออะไรแล้ว ทำให้เถอะอยากทำนะครับผู้เล่นสบายใจอะไรเราทำให้ได้ครับ คิดดูไม่รู้ว่าจะอายอะไรแล้วครับตอนนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าไม่รู้จะเอาหน้าไว้ที่ไหนแล้ว เอาไว้ที่เดิมแล้วเนี่ย
Shut down.
สวยงามมากแล้วเรียบร้อยก็เป็นเจนะที่ตาม แบบได้ส่วนเกมหน้าผมจะต้องได้พากแน่เลย
Shut down.
มีครับมีเลยมีแล้วการจบง่ายๆครับมี ผู้หญิงมาบอกปุ๊บเรามีทันที เราดิ ไม่ต้องรอโหวตแล้วมีไปเลยครับในเมื่อมีคนในช่องแชทอยากเล่นเราให้เล่นเลย เพราะไหนๆเวลาเราก็เราเช็คเวลาแล้วว่างครับเดี๋ยวเราจัดให้ ตามนั้นครับไม่มีปัญหา
Enemy killing spree.
แต่ผมจะได้ลงเล่นด้วยหรือเปล่านี่เราไม่รู้นะครับเพราะว่า นี่นะเพราะว่าผู้เล่นเยอะจริงๆมีคนอยากเล่นเยอะเราก็อยากจะ ให้เล่นกันครับเพราะว่าเราก็ นะตามนั้นนะ ผมไม่ได้เห็นแต่ผู้หญิงดูอ่ะแต่ละคนทำไมเห็นผมไม่เหมือนพี่คาร์ตูน ผมไม่ได้เห็นแค่ผู้หญิงนะผมแค่บอกว่า
Slain.
เห็นคนนะครับลูกเพื่อนๆมาเล่นกันเยอะเราก็แค่อยากจะนะ เราแค่อยากจะให้เล่นด้วยกัน ผมไม่ได้เป็นคนที่บ้ากามหื่นกระหายคลายร้อนอย่างพี่คาร์ตูนนะ ผมไม่ได้เป็นคนอื่นขนาดนั้น แล้วดูครับมีนายมิดบอลมาแล้ว
บอกเขาไปว่าบ้ากามก็จบแล้ว
ไม่ใช่การ์ตูนเว้ยไม่ใช่การ์ตูนเว้ย การ์ตูนเนี่ยว่ากันอีกทีแต่นี่ไม่ใช่ครับนี่ทำเพื่องานล้วนๆงานล้วนๆ ผมทำเพื่องานล้วนๆเลยแล้วผมก็ไม่ได้เล่นเกมเลยดู ผมทำเพื่องานล้วนๆจริงๆสาบานได้ จริงๆเลย ทำไมทุกคนเห็นผมหูดำขนาดนี้เสียใจนะเนี่ยบอกให้ น้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหล ใช่ครับผมไม่เหมือนการ์ตูนหรอก
Has been slain.
ผมอาจจะเป็นคนดีครับ
Shut down. Enemy triple kill.
บ้าแล้วโอ๊ยเอ้ยถ้าเกิดพูดงี้ผมไม่เล่นก็ได้เกมหน้าไม่ต้องมีก็ได้ครับ โหเสียใจอ่ะเสียใจเลยอ่ะ เกมหน้าไม่มีก็ได้ทั้งที่เวลาทีมเขาถึงได้ผมแค่6 โมงอ่ะ แต่ดูแต่ละคนพูดดี ผม เสียใจอ่ะ ออกเกมกดออกเกมปิดตรง stream ได้เลยไหมเนี่ย โหเสียใจอ่ะเสียใจอย่างแรงอ่ะ ไม่ต้องขึ้นเงินเดือนครับเราทำงานทำกันด้วยใจครับที่เนี่ย เงินไม่ใช่อุปสรรคครับแต่เราก็ต้องแต่ขึ้นเงินเดือนก็ดีนะครับถ้าเกิดบอสได้ยินนะ <laughs> ถ้าเกิดบอสเราทำงานที่นี่ครับเราไม่ต้องการเงินครับแต่ถ้าเกิดบอสจะเห็นใจเราแล้วขึ้นเงินเดือนให้เราเราก็รู้สึกว่าจะปลาบปลื้มครับรู้สึกดีเลยครับ
An ally has been slain.
นี่เราก็แถกันไม่ได้เนี่ย และใครไม่โดนเขากันหน่อย <laughs> อุตส่าห์รออันติปาระเบิดอยู่ไกลๆ
Been destroyed.
จะจบแล้วครับจะจบแล้ว
An enemy is unstoppable.
ฆ่าได้ด้วยสุดยอด
Enemy double kill. Enemy triple kill.
จ้า ไม่มีหรอกเราก็ให้เล่นอยู่แล้ว เพราะเราคำนวณเวลาแล้วครับว่ายังได้อยู่นะแล้วก็ เราอยากเห็นน่ะ
Enemy double kill.
มาเล่นด้วยกัน จริงๆผมจัดทุกวันเลยเพราะผมอยากเล่นกับเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย จริงๆเอาจริงๆอยากเล่นกับท่านผู้ชมจริงๆ เหนื่อยไม่ว่าครับ แต่เห็นทุกคนมีความสุขคนมาเล่นแล้วมันเฮฮาด้วยกันผมก็มีความสุขเหมือนกัน มันเป็นจุดเล็กๆเนี่ยครับสำหรับที่ผมทำงานด้านนี้ผมพูดจริงๆผมมีความสุขแล้ว
An enemy has been slain.
ดูดีป่ะ ไม่ครับเราทำด้วยใจครับโอ้โหดูหล่อมากอะ ดูหล่อมากอะเอาจริงๆ อย่าใช้คำว่าเงินเดือนครับเราเรียกว่า ทำในสิ่งที่เรารักแล้วเราได้ตังค์กลับคืนมาครับมันแค่ผลตอบแทนเล็กน้อยเล็กน้อยๆ แล้วเราวิ่งเข้าไปหาเขาทำไมเนี่ย
You have been slain.
ด่าเอ้ยอย่าด่ากันนะจ๊ะเราก็อย่า คำแซวคำขำได้ครับแต่อย่าด่ากันจริงจังนะผมไม่ชอบดราม่าเท่าไหร่ นี่ครับเพื่อนกันชัวร์ครับเพราะแกอยู่แก๊งเดียวกันนะแต่เฮลมีพีทนะ คุณพีมครับเดี๋ยวเราตาหน้าเราจะเล่นแล้วนะเราประกาศดังๆครับพวกคุณพีมครับเราจะเล่นแล้วส่วนคนอื่นครับใครไม่เล่นก็ เชิญโอ้ไม่ใช่ เราก็จะเกลียดกันไปไหนเนี่ย กลางวงเลยเนี่ยอันไหน ไอ้พวกนี้ครับดูว่าพวกนี้ก็แกก็ใจร้ายกันซะเหลือเกินครับ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เนี่ยช้าช้าดูครับโยกหลบโยกหลบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล ดิจิตอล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  ไม่ได้หลอนขนาดนั้นครับ อยู่
Enemy has been slain.
โดนติ๊กปากอีกแล้ว โอเคก็น่าจะจบเกมแล้วนะใกล้แล้วแหละใกล้แล้วแหละ ส่วนเกมหน้าผมขอไปเล่นโหมดนี้เหมือนเดิมนะโหมดออกกลางครับเพราะว่า เงา ไม่แต่เราเสียใจด้วยนะเรารอไม่ได้ เพราะว่าผมก็ต้อง ทำงานด้านสื่อนะ ปกติผมก็เขียนข่าวอยู่ครับเขียนข่าวบนเว็บที่แปะๆกันเนี่ยผมเป็นคนเขียน ซึ่ง ปลีกเวลามาทำนี้ทำให้งานด้านข่าวมันลดลงไปจำนวนหนึ่ง
An ally has been slain.
เอาคุณพีไม่เล่นแล้ว เฮ้ยไม่ได้แล้วคุณ
An enemy has been slain.
พีไม่เล่นแล้วแต่เราก็ยังเล่นอยู่ดีครับเรา ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากครับเราแค่อยากเล่น
Enemy double kill.
โอเคครับ goodbye ครับสวัสดีครับคุณ
An ally has been slain.
Sad Story นี่มันต้องฆ่าอย่างนี้ ฆ่าต้องฆ่า
An enemy is legendary.
ว่างครับ <laughs> บ้าเราไม่ว่างหรอกแต่มาเล่นกับเราก็ได้ครับมาเล่นกับพวกเราครับคุณพีมครับ เล่นกับพวกเราก็ขำๆอะไรอย่างเงี้ยครับโดนฆ่าไปก็ไม่ซีเรียสครับแต่เราจะจำชื่อเขาไว้ครับแล้วครั้งหน้าเราก็จะแบนครับ ตามนั้นครับ เอามีคนกดลงแพ้โอเค
Ally has been slain.
ยอม โอเคครับเริ่มเกมใหม่ก็ได้เราไม่ซีเรียสนะแต่สำหรับจริงๆเราไม่ค่อยอยากกดยอมแพ้ครับเพราะเราคิดว่าเราสู้ได้ครับ คุณโซน่าสี่กินสองตัว
Legendary.
เอาเกมอะไรอยากเล่นเกมอะไรถามก่อน คือตอนนี้ครับมีอยู่2เกมอ่ะ แต่ เพื่อนๆเขาอยาก เล่นเกม
Ally has been slain.
งั้นเราก็ตามนี้แล้วกันครับก็ สำหรับเกมจุด2นะ เดี๋ยวคราวหน้าครับเราจะหาเวลามาเล่นกันจริงๆจังๆแล้ว
Has been slain.
อันนี้ก็ต้องเว้นให้เขาไว้ก่อน
Ally has been slain.
สองคนเล่น มี2คนซาวเสียงเดี๋ยวซาวเสียงอีกทีนึง โอ้